โอเคครับวันนี้ก็จะมา cast เกม Minecraft กับน้องครับ วันนี้ก็มาเอาชีวิตรอดในวันแรก อยู่ไหนอะ โอเค มาสร้างบ้านเลยดีกว่า ก็เมื่อกี้ก็ลงไปขุดไอ iron มานะไม่ได้เสกมา ลงไปขุดมารูเบลเลอร์เลย
หาทำเลที่อื่นดีกว่าตรงนี้ซอมบี้มันเยอะ
ตรงนี้นี่แหละ เอาตรงนี้แหละ
มีป่ะ
เออเออไหนไหนไหน
มาดิ
ไหนวะ พี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอไข่โชคดี ไข่ไก่ด้วย
อยู่ไหนอะ
เกมไม่ได้ อยู่นี่อยู่นี่ตามมาเห็นชื่อพี่เกมเนี่ยอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเค เจอละเจอน้องผมละ โอเค ตรงไหน ตรงนี้เหรอ เออเออเออมาเคลียร์พื้นที่ เฮ้ย อ้าว มาเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเองอย่าเพิ่งกับคุณ โอเคเรากองครับเลย โอเค
ขาวนี่คืออะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนกล่องขาวๆ
ไอ้ที่มันเป็นต้นไม้อ่ะ
ไม่รู้ ก็เป็นต้นไม้นั่นแหละ สร้างบ้านเลย เออเตาเผาเมื่อกี้นี้เอาหายไปไหนแล้ววะ ที่เผาเอามาทำเป็นขวานอะ โอเค ต่อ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  ต่อต่อ ต่อ ทำอะไรอยู่วะน่ะอยู่ข้างนอกเหรอ โอ้ยเจออีกแล้วต้องขุดออกไป โอ้ยเยอะเลย
เอ๊ะพิมพ์ได้ที่เก็บ
พิมพ์เอาเอามาเผาเป็นถ่านดิ
อะไรอะเอาอะไรเผาเป็นถ่าน
ไฟอะทำเป็นไฟอะ
ไอ้แร่สีดำเหรอ
เออ
โอเคจัดให้ที่ตัว พี่มีอยู่สามสิบสองอันอะ
ก่อนที่มันจะมืดเร็วๆ
เอาแร่ไป เก็บ อ่ะมีอีกอ่ะมาเก็บไปดิ
อ๋อ
พี่กินอาหารก่อน
กล่องคราฟอ่ะ
เฮ้ยพี่เกมพิมพ์ไม่มีอาหารว่ะ
พี่ก็ไม่มีอ่ะ
พิมพ์ล่าแพ้ก่อน เดี๋ยวพิมพ์ล่ามาให้ด้วย
เอาถ้าเจอแกะเอามาหก ทุบแกะมาหกตัวนะถ้าเจอ
โอเค พิมพ์ไปหาให้ไกลๆอะนะ แล้วพี่เกมค่อยดึงที
เอ้ย ไม่ต้องดึง เออดึงดึงก็ดึง
เป็ดกินได้ป่ะพี่เกม ได้
ไหน
เนี่ยเป็ด ไข่ไก่
ไหนเป็ดอ่ะ
เนี่ยไก่อะ
เออ ทุบมาเลย เอามาเผา แต่เพิ่งกินสดๆนะเว้ยเออ
แค่เจอเต็มอ่ะ
แต่เพิ่งกินสดๆนะเอามาเผา
ไอเป็ด
เออ พอดีว่าน้องผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ ก็ ดูๆกันไป ว่า มันจะเล่นได้หรือเปล่า
อุ้ยแมงมุม งาน งานเข้าแล้วสิ งานเข้าแล้วสิ อู้พี่เกมโคตรเกลียด อุ้ย คือว่าไงไง งานปั๊บ อีก
ทำประตูเลย โห ได้ยินเสียงมาถึงนี่เลย
เจอพี่เกมดึงเลยด่วนเลย
ดึงไหมอ่ะ
ของ creeper มันจะมารุม
ผมขออนุญาตดึงน้องผมมานะ
อุ้ยเกือบโดน creeper ฆ่าอีกแล้ว พี่เกมเอาปีกยังไงอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำที่เผาให้
โอเค
ทุบเข้าไปในบ้านเลย
ไปยังไงอ่ะ
เอ้ย เอาไปไว้ในบ้านดิ
อ๋อเออพิมพ์ได้นี่หว่า ทำกล่องเก็บของพี่
แป๊บนึงดิ เอากล่องค้าวางเลย เออเออเออวางไว้ตรงนั้น
เกมทุกก่อนใช่ไหม
เออ เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวพี่ทุบเอง
ที่อะไรมันตกมาเนี่ย
เอ้า ผิด โอ้ นึกว่าหิน เออ เอ้า ไม่เหมือนหินเลย ทุบอะไรวะนะ
ทุบลงไงจะได้กระโดดไปได้
อ๋อ
อืมมันกลับ เฮ้ยนี่เพียงทำห้องหนึ่งห้องเลย
มาเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้แป๊บหนึ่ง
ปลูกพวกข้าวด้วย จะได้มีกินเฮ้ยพี่เกมปิ้งเร็วๆมันจะเดทแล้ว
มันไม่เดทหรอกเอามาเดี๋ยวมามา เออหกอันนั่นแหละ
เร็วๆพี่พิมพ์เหลือหนึ่ง
ไม่เป็นไรมันไม่ตายหรอก
หัวใจมันจะลดไม่ใช่เหรอ
มันก็ลดแค่นิดเดียวเองไม่สุดอะ
อ้าว ไม้แตก
ค้าใหม่ดิ โอ้ยต้องแวะเอาที่ขุดไปตัดต้นไม้ต่อ
ไม่เห็นพี่เกมปิ้งสักที
โอ้โหข้างนอกนี่ สัตว์ประหลาดเยอะจริงๆ
พี่เกมเขากำลังเล่น ดูสิ
ตัดต้นนี้มาก็ได้ คืนนี้เราจะนอนกันยังไงล่ะเนี่ย
แล้วเปิดประตูบ้านค้างเอาไว้เออเดี๋ยวยุงก็เข้าโอ้ยสารพัดตัวอยู่หน้าบ้าน
เนี่ยพิมพ์พี่เขาให้ละ
อุ้ย พิมได้ยินเสียงซอมบี้มาจากไหน
อยู่อุ้ย ซอมบี้เคาะประตู
เฮ้ยประตูบ้านไม่พังเหรอ อ๋อเข้ามาไหม ฆ่าแล้ว
ตายฮ่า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 
อีกอยู่คนเดียวเลย เวลอะไรน่ะ
เวลหนึ่งเอง
คิดว่าเวลหนึ่งกับเลเวลสองเฮ้ยปิ้งยังเนี่ย
วิ่งแล้ว
เอามาหน่อย
อยู่ในนั้นน่ะดึงเอาดิ อยู่ในเตาเผา
อืมเอาละ เล่นเลยกำลัง นี่ อ่ะพี่เกมเหลือไป
เอามาเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับ นี่มันจะได้บล็อก
พี่เกมจะมาทำอะไร
ฮะ
พี่เกมได้ไอรอนยัง
อันนึงดี
ไปลงดันเนอะ
โอ้ยไม่ต้องลงแล้ว ยังไม่พร้อมเลยจะไปลงดันอีก ว้าวเรามีแผนที่ด้วย
วันจันทร์มีลูกเสือด้วยเหรอวะเพลง
โอ้สภาพแวดล้อมวันนี้มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย
พละไทย
แต่สัตว์ต้องหา อุ๊ยแพะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงแพะนะ
ต้องใส่
เออได้ยินเสียงว่ะ
ใส่ชุดนักเรียนสามวันคือวันจันทร์อังคารพุธใช่ป่ะ
ออกไปดูหน่อยไหม
ขออนุญาตนะครับ โอ้ย
จันทร์อังคารพุธเพลง
เนี่ยพี่เกมเจอแพะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่ว่าหนูต้องเรียนภาษาไทยไอ้สามวัน วันพฤหัสพละ
ได้บล็อกขาวอ่ะ
วันพุธพระไทย
เออ ได้กี่ตัว
บล็อกขาวหนึ่งอัน
ใส่ทุกวันชุดนักเรียน
เอาไปทำอะไรได้พี่เกมบล็อกขาว
เตียงนอนอย่าเพิ่ง มันต้องได้ครบสามอันอะ แพะหายากเหลือเกิน
แล้วพี่เกมไปทำอะไรในบ้านเถอะ ระวังนะ
ก็ขอจบการแคสก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่